เคลียร์เลนก่อน
An enemy has been defeated. Double kill. Ultimate.
skill ultimate ยังไม่พร้อม
Your team has destroyed a tower.
ถอย skill ultimate ยังไม่
Onslaught.
พร้อม
An enemy has been defeated.
skill ultimate พร้อมแล้ว
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower. Dominating. Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
มาครับวันนี้ solo rank เหมือนเดิมครับ วันนี้หยิบ carry มาโซโล่นะครับ
สู้กับศัตรูไปด้วย
จะรอดไม่รอดมาดูกัน
My life is 5% luck, 95% just doing it.
วันนี้เราพกปืนใหญ่มานะครับ อ้าว เจอแวน แวนเอาไหมแวน
ต้องการกำลังเสริม
ยังไงเพื่อน บัฟโดนแล้วเพื่อน ทักทาย เจ็บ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  เฮ้ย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 
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
I'll let my cannons do the talking.
ช่วยหน่อยครับ ทักทายไปก่อน เล่นในป้อมก่อนนะครับ เพื่อนยังไม่มา
ศัตรูเลน Dark หายไปแล้ว
เหมือนเดิมครับผม เซตไอเทมกับรูนจะเป็นของแนะนำทุกอย่างเลยครับ
Come to my turn, and I'll protect you.
ยังไง อ้าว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 หลัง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  ตีไป ตีไป ตอดไป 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 เพื่อนรอดไหมเพื่อน เพื่อนรอดไหมเพื่อน เรียบร้อยนะ
You have defeated an enemy.
เก็บไปหนึ่งครับ อ้าวอ้าวอ้าว flicker ไป วิ่ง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 
An ally has been defeated.
เกือบแตก ตั้งป้อมเลยนะ ไม่มีสักคนเลย อ้าวอ้าวอ้าว เก็บ อื้อ นัดเดียว แวนเกือบแตกแล้วครับ
ต้องการกำลังเสริม ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
มาเพื่อนมังกรมังกร มังกร ยังไงครับไหวไม่ไหว มาช่วยแล้วมาช่วยแล้วมาช่วยแล้ว ยิงไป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 ตอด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 เรียบร้อย ทักทายเบาๆทักทายเบาๆครับ เฮ้ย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  เจ็บนะน่า โดนนะน่า ฟาร์มแล้วโดน กวนครับตอนนี้ เจอป่วนครับ ใจเย็นครับใจเย็น อันติพร้อมอันติพร้อม
My life is 5% luck.
เอาไม่เอา อ้าวเพื่อนบวกแล้ว ไม่ถึง โทษทีครับ โทษทีโทษที ถ้ามี flicker เมื่อกี้น่าจะได้ ulti แล้วมัน ตั้งป้อมแล้วไง flicker ไม่ได้
กำลังถูกส่งออกไป
ยังไงเพื่อน เพื่อนว่าไงหลังเข้าเพื่อน เอาดิครับเอาดิครับเอาดิครับ เรียบร้อย
Ultimate. An enemy has been defeated.
เฮ้ยเก็บหมดเลยเหรอ ยาวไปยาวไป เฮ้ย ได้ป้อมแล้วได้ไม่ได้ขอเพิ่มเลือดก่อนแล้วกัน ได้นะน่าจะได้ สวย ยังไง ช็อตไปหนึ่ง เราได้ดาบสายฟ้านะ เฮ้ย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  ไม่น่ารอด แลกไหมนั่นแหละแลกอยู่ครับ ยังไงแวนเจอไหม ไม่น่ารอดแวน ไม่น่ารอด สวย แลกไปคนละตัวครับ ไม่น่าเกลียดเท่าไหร่
กำลังไป
ยังไง มาดิ มาดิ เจอช็อตนะ เจอช็อตนะ เจอดาบสายฟ้านะ มาดูความแรงของดาบสายฟ้าครับ ช็อตทีมีสะดุ้งอะ บอกเลย มาไม่ทัน ว่าจะลาดสักหน่อย
An ally has been defeated.
กลาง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  เพื่อนโดนเพื่อนโดนเพื่อนโดน อ้าวอ้าวอ้าว ตายนะแบบนี้ นิดเดียว เจอตั้งป้อมเป็นไงอะ ทำเป็นเล่นไป ตายนะน่ะ เราอะตาย ฟิกเกอร์ ฟิกเกอร์ รอด นิดเดียว เก็บงานหน่อย นั่นแหละสวย
Enemy has been defeated.
ของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
มา พร้อม
Enemy ultimate.
เฮ้ย ตายกันหมดเลยเหรอ รอแป๊บ รอแป๊บ เกิดแล้ว เกิดแล้ว กลางกลางกลาง รวมรวม
An enemy has been defeated.
ใจเย็น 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 ถอยก่อน ถอยก่อนเพื่อน เตรียมตั้งป้อมแล้วนี่ ตั้งป้อมแล้ว เอาเลย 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 มา มา โดน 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 เรียบร้อย สวยครับผม ได้กลาง ได้กลาง นั่นแหละเยี่ยม ยาว
Team has destroyed a tower.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
เฮ้ย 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 เจ็บนะน่ะ เจ็บนะน่ะ แวน แวน นิดเดียว ไม่อยากเสี่ยง เดี๋ยวแตก ไม่น่ารอด ตั้งป้อม ไม่ไหวอ่ะเพื่อน โทษที เลือดหมด หาเลือดก่อน มาได้ดาร์กแล้ว เราจะไปปล่อยกลางแล้วกันนะครับ จบกลางเลยนะ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
นั่นแหละครับสวย มา ulti พร้อม ulti พร้อม นี่ถึง มาดิ มาดิ มาดิ
An ally has been defeated.
ยังไงแวน เฮ้ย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  เจอ เจอ วิ่งมาแบบนี้ก็ตายดิเพื่อน
ตัว skill ultimate ยังไม่พร้อม skill ultimate ยังไม่พร้อม
มากลาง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  ดักมันไว้ก่อน
skill ultimate
ulti แล้ว ulti แล้ว ulti แล้ว อ้าว อ้าว แวนหลงป่า วิ่งมาทำไมแบบนั้น เป้านิ่ง เป้านิ่ง เรียบร้อย double kill จบเลย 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 ตั้งป้อมหนึ่ง flicker โดน โทษทีเพื่อน ปืนมันแรงไปหน่อย ไม่สนนะครับ โดนจับกูก็ยิง
Has destroyed a tower. Dominating.
จบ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 
Your team has destroyed a tower.
อ้าว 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 แตกหมด จบจบจบ นั่นแหละสวย
Double kill.
เลือดไม่มีว่ะ
Your team has destroyed a tower.
มาตั้งป้อมพร้อม ตั้งป้อมแล้วหนึ่ง เฮ้ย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  คุณจะล่อผมอย่างเดียวเลยนะ อารัม จบแล้วครับผม ถือว่ายังรอดครับสำหรับแครี่เกมนี้ ยังไงก็ฝากกดติดตามกันด้วยครับผม MVP ไหม ยัง MVP อยู่นะครับ เหรียญทอง โอเคครับ ถือว่ายังโอเค ไปนะครับวันนี้ ฝากติดตามกันด้วยครับ